ครับผมมาต่อรังที่สองนะครับผม ก็รังนี้ก็เป็น เสียเดี่ยวนะครับผม เสียเดี่ยว กวักมือเรียกนะครับผม เกี่ยวเข่าอยู่นู้นนะครับผม ไกลนะครับผม เรียกรังก็พอสมควรนะครับผมเก็บเม็ดเลยน่าจะยังอ่อนอยู่ครับแต่น้ำน่าจะ โอเคครับผมเพราะใกล้ๆรังที่เอาเมื่อกี้นี้ครับผม ไม่ได้ไกลกันนะครับผมพื้นที่นี้น้ำน่าจะดีครับ เดี๋ยวให้ชมเขาเกี่ยวเข่าครับผมเรียกบอก นู่นนะครับผม เสียเดี่ยวคนเรียกนะครับผม ว่าหลังอยู่ นี่หลังนึง พอดีมันอยู่ทิศทางผมวิ่งรถผ่านเสียเดียวพอดีเสียเดียวก็เลยเรียกนะครับหลังน่าจะงามนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมรังกันเลย ไปลุยกันดูรังผึ้งนะครับผม นี่ก็เข่ากำลังเกี่ยวนะครับผมก็มีไม่เต็มเม็ดบ้างนะครับเนี่ย ยังเขียวอยู่นะครับผม ดีเสียเดี่ยวเรียกนะครับผม หลังน่าจะงามๆสวยๆนะครับ เดี๋ยวค่อยชมรังกันครับ น่าจะไม่แก่นะครับผมคงจะอ่อนๆอยู่ครับผม ให้ชมไอ้เข่านะครับผมงามนะครับผมเข่า อยู่ไม่สูงครับผมอยู่ต่ำๆนะครับผมอยู่ ขึ้นอึบเดียวก็ถึงรังนะครับผม เดี๋ยวพาชมนะผม นั่นครับคนบอกนะครับผมนะ ยืนกำลังรัดเข่าอยู่เลยนะ นะครับนะ นั่นแหละ <laughs> โอเคไปลุยกันนะครับ นี่ครับผม ใกล้ๆครับผม หลังก็พอสมควรนะครับผมประมาณแปดสิบเซนนะครับ แปดสิบเซนไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวจะไปตั้งกล้องข้างบนนะก็ นะครับ ตั้งกล้องข้างบนให้ดูชัดๆตั้งหน่อยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวจุดครบขึ้นเลยครับ นี่ครับ สวยนะครับผมเต็มแผ่นพอดีนะครับผมน้ำหวานก็ดีนะครับผมทิศตา สวยนะครับผม สองโล อาจจะไม่ขาดนะครับผม เดี๋ยวน้ำหวานจะแบ่งให้ คนเรียกนะครับผม โอเคครับตั้งกล้องครับผม มีสอน ประมาณสองโลได้ครับผมน้ำหวาน สองโลกว่ากับสามโลนะครับ ครับ สั่งได้นะครับผมของพันชัยนะครับผม พันชัยเสาห้านะครับผม สดๆจากป่านะครับผม มีอยู่บ้านก็เยอะนะครับผมน้ำหวาน ไอ้ควัน ควันเยอะเกิน เฮ้ยโอ้ย ดีแล้วเป็นจ่า พลาดนะครับผม ทำรังต้องไปชิ้นนึงครับผม แต่เป็นหญ้าหนานะครับผมอาจจะไม่เสียนะครับผม พลาดนิดนึงนะครับผม หลุดมือ ยามนอนหินไปด้วย รังสวยๆนะครับผม น้ำก็แบ่งเสียเดี่ยวครับผมเสียเดี่ยวคนเรียกบอกครับผมรังที่สองนะครับผมเสียเดี่ยวจัดให้ครับผม นี่นะครับก็แบ่งน้ำไปกินแล้วก็ รังสวยๆนะครับผมนี่ ขาวโบ๊ะนะครับผมเสียเดี่ยวให้แม่ยายย่างนะครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามนะครับผมพันชัยเสาห้าหรือชันชัยทองสวัสดิ์นะครับผม โอเคครับขอบคุณครับ ครับผมก็มาต่อรังที่สามของวันที่สิบสี่ พฤศจิกา หกเจ็ดนะครับผม รังนี้ก็เห็นไว้น่าจะสิบห้าวันแล้วนะครับผมแต่ก็ทรงเหมือนอ่อนๆทำยาวๆนะครับผมแต่สิบห้าทุกวันแล้วเลยครับผม จะขึ้นลองเช็คดูเลยครับผม เดี๋ยวให้ชมนะครับผม นี่นะครับผม ทำเป็นทรงยาวๆนะครับผม แปลกๆนะครับผมเหมือนจะไม่ทำ แต่ก็ยังยันจะยานหน่อยนึงนะครับผม เดี๋ยวลองเช็คดูเลยครับผม เข้ามาดูสองรอบแล้วไม่ทำ เดี๋ยวขึ้นดูนะครับผม เผื่อจะแดงนะครับผม <laughs> โอเคครับผมขึ้นไปรุ่นกันข้างบนเลยครับผม โอเคครับผมดูครับ ทำหัวน้ำใหญ่กว่ารังนะครับผมนี่ ปาดนะครับ โอ้ อลังการเลยครับผมหัวน้ำรังไม่ใหญ่นะครับผม โอ้ทำไมครับเนี่ย รังเก็บพุนะครับผมแต่ รอบแรกอ่อนๆยังไม่เต็มดีด้วยนะครับผม แสดงว่าก็นานแต่ว่าสั่งรังช่านะครับผมแต่สั่งตั้งหัวน้ำนะครับผมดู โอ้โหยอมรับเลยครับหัวน้ำถึงรังนี้ ใหญ่จริงนะครับผม มี หกมีเจ็ดนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวตั้งกล้องครับผม โคตรสวยนะครับผม หัวหน้าครับ เกสร เกสรไม่มีเท่าไหร่นะครับผมแต่น้ำเต็มนะครับผมปิดตาเป็นบางส่วนครับผม นางปาดง่ายๆครับผมรังนี้ สอนเขาได้เล็ม รังที่สองทำรัง ตกนะผมผ้าปูนักด้วยนะครับผม สวยครับอย่างนี้ ใบใบอ่อนๆ น้ำก่อนครับ สวยจริงๆครับน้ำ สุดยอดเลยครับผม จะปาดทีเดียวได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยว ไปดู รุ่นกันเลยอย่างนี้ ผมสักหน่อยกัน โอ้หัวน้ำ ยอมรับเลยว่า สวยเลย ดีจัดเลยหัวน้ำนี้ ปาดทีเดียว โอ้ ดีนะ เมียซื้อถุง สิบแปดมาให้นะครับผม ถ้าสามที่จะใส่พอดีเลย หัวหน้าช่วงนี้ดีครับผม รั่วหรือเปล่า นึกว่าจะรั่วนะครับ โอ้โห น้ำหนักเปี้ยครับผม ไม่ขาดหกเจ็ดโลครับ ครับผม น้ำใหญ่ๆเลยครับผม โอ้โห ใหญ่กว่าลังนะครับผมนี่ โอเคครับ ก็เป็นลังที่สามของวันที่สิบสี่ พฤศจิกาหกเจ็ดนะครับผม สวยๆครับผมสั่งได้นะครับผมนี่ วันนี้สวยมากครับผมน้ำผึ้งช่วงนี้จะเริ่มเหนียวนะครับผม เพราะไม่มีฝนแล้วนะครับผม สวยๆเลยครับ โอเคครับก็ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมคลิปผม นะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ ของ ชันชัยทองสวัสดิ์หรือพานชัยเสาห้านะครับผมขอบคุณครับ ลงต้นกันครับ